ยินดีต้อนรับสู่คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ สถาบันที่มุ่งพัฒนานักศึกษาให้มีความรู้ความสามารถ ให้เป็นที่ต้องการของยุคดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นการเรียนในภาคทฤษฎีหรือภาคปฏิบัติ คณะของพวกเรามีสาขาการเรียนให้เลือกมากมาย
สาขาที่หนึ่ง สาขารัฐประศาสนศาสตร์ สาขานี้จะศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการบริหารและจัดการในหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ภายใต้สภาพแวดล้อมทางสังคมที่เปลี่ยนแปลง การศึกษาสาขานี้นะคะจะเรียนเกี่ยวกับระบบราชการและหน่วยงานรัฐประเภทต่างๆ การบริหารคน คลังงบประมาณ และการวางแผนจัดทำโครงการค่ะ มีทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มรัฐประศาสนศาสตร์โดยตรง กลุ่มที่สอง กลุ่มการปกครองท้องถิ่น กลุ่มที่สาม การบริหารงานตำรวจค่ะ น้องๆ คนไหนที่ชอบด้านกฎหมายนะคะ พี่แนะนำสาขานี้เลยค่ะ สาขานิติศาสตร์ เป็นวิชาว่าด้วยกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมทางด้านกฎหมาย เรียนเกี่ยวกับตัวบทกฎหมาย ทำความเข้าใจข้อบังคับการใช้กฎหมายต่างๆ จบมามีงานทำแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเป็นผู้พิพากษา ตุลาการ พนักงานอัยการ ทนายความ อาจารย์ หรือที่ปรึกษากฎหมาย เป็นต้นค่ะ ส่วนสาขารัฐศาสตร์นะคะ เป็นการบริการรัฐ การเมือง การปกครอง รวมไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ สามารถประกอบอาชีพได้หลายอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการเอกชน โดยเฉพาะงานทางด้านการบริการจัดการข้อมูลและวิจัย สามารถทำงานราชการได้ในตำแหน่งกพกำหนด ทำงานด้านการทูต งานด้านการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ หรือกิจการในต่างประเทศค่ะ การเรียนภาษาที่สามนั้นมีประโยชน์มากนะคะ เพราะจะช่วยให้เราได้เปรียบการทำงานในอนาคตมากกว่าผู้ที่ได้หนึ่งหรือสองภาษาแน่นอนค่ะ วันนี้พี่ก็ได้สาขาภาษาที่มาแรงที่สุดนั่นก็คือสาขาภาษาจีนค่ะ สาขาภาษาจีนจะเรียนเกี่ยวกับเน้นศึกษาหลักภาษาไวยากรณ์จีน วรรณกรรมจีน ฟังพูดอ่านเขียน สาขาภาษาจีนเรียนจบมาทำงานเกี่ยวกับบุคลากรต่างประเทศทั้งในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน อาจารย์สอนภาษาจีนตามสถาบันศึกษา แอร์โฮสเตส หรือประกอบอาชีพอิสระ เช่น ล่าม นักแปล นักเขียน มัคคุเทศก์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษมุ่งเน้นการใช้ความคิดสร้างสรรค์ผ่านทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ เรียนรู้หลักการใช้ภาษาทั้งการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน โดยเน้นให้นักศึกษาเป็นศูนย์กลางเพื่อพัฒนาศักยภาพ รวมทั้งเรียนรู้จากประสบการณ์จริงและสถานการณ์ต่างๆ และกระตุ้นให้เกิดการแสดงความคิดเห็นต่อบทเรียนโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อการเรียนการสอนจนเกิดความเชี่ยวชาญทางด้านภาษาอังกฤษและภาษาศาสตร์ค่ะ สาขานวัตกรรมท้องถิ่นมุ่งผลิตบัณฑิตที่เป็นนักพัฒนาสังคมมืออาชีพที่มีความรู้ความสามารถเชิงสหวิทยาการ เป็นผู้มีอุดมการณ์และเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนพลังงานทางสังคมอย่างมีประสิทธิภาพ จบมามีอาชีพที่สามารถประกอบได้หลังสำเร็จการศึกษาทันทีค่ะ คือนักพัฒนาชุมชน นักวิเคราะห์ นโยบายและแผน เจ้าหน้าที่วิจัย ผู้ประสานงาน สาขาวิชาการท่องเที่ยว สาขานี้จะเน้นการบริหารและจัดการโดยเน้นไปที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและธุรกิจการบริการ โดยจะเหมาะกับคนที่ชอบท่องเที่ยวและศึกษาสถานที่ต่างๆ มีความอดทนรักงานบริการกล้าแสดงออกพร้อมที่จะเรียนรู้ภาษารวมทั้งสนใจในด้านการบริหารจัดการธุรกิจด้วย สามารถจบไปทำงานได้หลายอาชีพมาก ไม่ว่าจะเป็นไกด์หรือมัคคุเทศก์ พนักงานประสานงานทัวร์ นักออกแบบการเดินทาง พนักงานฝ่ายต้อนรับ การบริการ เป็นต้น น้องๆ คนไหนที่ชอบในการคิดคอนเทนต์ครีเอทีฟหรืออยากจะเป็นยูทูบเบอร์พี่แนะนำสาขานี้นะคะ สาขานิเทศศาสตร์ สาขานิเทศศาสตร์จะเรียนเกี่ยวกับวิธีการสร้างสรรค์ผลงานอย่างไรให้น่าสนใจ ทางด้านการประชาสัมพันธ์ โทรทัศน์ วิทยุ ภาพยนตร์ การแสดง และสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ค่ะ